แซ่บแฮงพี่น้อง ตายบ่ยำปลาเจ้าของพุ่นน่ะ เอ้ยพุ่นน่ะ แซ่บแฮงหลาย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนครับที่กำลังรับชมช่องบ่าวลาพาแซบๆ channel มื้อนี้ได้เมนูปอบหยิบอีกแล้วครับพี่น้อง พาพี่พาน้องมากินเลือดแปลงครับ อันนี้เป็นเลือดแปลงแบบของแท้เด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งพี่น้อง เนื้อมันสิไอเลือดตัวเลือดสิเป็นวุ้นเลยครับพี่น้องเนี่ย อันนี้ผมบ่ได้เฮ็ดเองนะครับซื้อมาจากร้านอยู่นครพนมนี่แหละครับ อยู่บ้านผมนี่แหละครับ นครพนมเด้อเบิ่งชื่อร้านมันก่อน ร้านยายตรีรสเด็ดนะครับ อยู่ตรงสี่แยกไฟแดงบ้านโนนม่วงนะครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็ไปซื้อมาลองชิมเบิ่งได้นะครับเนาะเบอร์โทรเพิ่นก็042 193 077นะครับเป็นเบอร์บ้านเนาะครับเนาะพี่น้องเนาะ มาพี่น้องมาบ่เว้าหลายอย่าห่างครับ ก่อนสิทำการแสดงกะ อาหารวันนี้ก็ต้องแก้คาวคือกันแหละพี่น้อง จักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ พอเป็นกระแสครับพอเป็นกระสาย ผักคนนี้ให้มาหลายอย่างพี่น้อง ผักหลายขนาดเลยครับนี่ผักแก้ม บ่สิเป็น อันนี้เขาเชื่อนี่หยังบ่นี่แต่ผมเอิ้นผักอีตูแก้วครับนี่ ผักอีตูแก้วใบ ผักนางเลิศ ขาดบ่ได้ครับกินกับเลือดแปลงอะ ใบผักแพรวครับพี่น้อง แล้วก็ผมได้เนี่ยมากินนำครับ บัวหิมะพี่น้องแต่ว่าจักมันสิเข้ากันหรือบ่เนาะ จังได๋ก็ลองกินเบิ่ง อ่ะเครื่องปรุงก็มีนี่แหละครับ เพิ่นสิปรุงมาให้เรียบร้อยแล้วเพียงแต่ว่าเราบีบบักนาว นี่แหละครับบีบบักนาวหัวจังเป็นจั่งซี้ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มันจักหน่อย ร้านนี้ ผมเคยกินแล้วครับแซ่บครับพี่น้อง นะ เลือดแปลงเนี่ยมันต้องส้มๆเปรี้ยวๆจักหน่อยพี่น้อง อันนี้เป็นเลือดแปลงของแท้ครับ มันสิบ่เป็นเลือดนะครับ มันสิเป็นเจลเลย อีกจักหน่อยครับ เอาส้มๆเลยครับ เอาแบบส้มๆเลย ได้ไอ้แคบหมูมากินนำพี่น้อง มาลองซิมเบิ่งครับ นี่พี่น้อง นี่ เป็นก้อนจังซี่เลยครับนี่ นี่ เป็นเจล เป็นคล้ายๆกับเยลลี่เลยครับ พอดีเลยครับรสชาติ ช่วงนี้กินสีแดงๆกับพี่น้องงดดราม่าเลยครับเด้อ ผมเห็นแต่ไป มีคนไปคอมเมนต์คลิปคนอื่นนะครับ ที่กินแดงๆสิ ไปคอมเมนต์แบบ โอ้ แบบบ่สุภาพ ของแซ่บมันขึ้นอยู่กับผู้อยากพี่น้อง อย่าไปว่ากันเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิบอกวิธีเฮ็ดเลือดแปลงนี่พี่น้อง ก็สิเป็นเลือดแปลงได้บ่ได้ง่ายเลยครับพี่น้อง หมูตอนแรกที่เขาฆ่าเนี่ยครับ เดี๋ยวสิบอกให้ฟังนะพี่น้องเนาะ ในฐานะ <laughs> ที่คนเคยฆ่านะพี่น้อง <laughs> เคยฆ่ามาหลายอย่างครับ เขาเจ้าแทงเอาเลือดสดๆพี่น้องใส่ในหม้อแล้วก็เอาเกลือ พอเลือดไหลลงมาเนาะ เอาเกลือตี ตีให้เลือดแตกๆเลยครับ เลือดสิบ่จับกันเป็นก้อน ตีจนสีแดงได้ที่แล้วล่ะ มันจั่งสิเป็นเลือดแปลงได้พี่น้อง บาดนี้วิธีการปรุงนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ต้มน้ำให้มันอุ่นๆนะครับ ก็เอามาผสมกัน วิธีการตวงก็สิใส่ถ้วยหรือใส่ทัพพีก็ได้ครับพี่น้องถ้าเฮาเฮ็ดหลายเนี่ยเฮาก็ใส่ถ้วยนะครับเนาะ น้ำอุ่น1ถ้วย เลือด2ถ้วยนี่ครับ ตีเข้ากันกวนเข้ากัน แล้วก็ต้มเครื่องในที่เรียบร้อยนะ จังเทลงนะพี่น้องเนาะ <coughs> เลือดมันก็จับกันเป็นก้อนครับเนี่ย นี่เป็นก้อนแบบนี้ครับ บ่อยากพากพี่น้อง ในฐานะที่คนเคยฆ่า <laughs> ว่า ตะกี้มันบ่ ตื่นมาฆ่ากบพูดแล้ว สวยมากฆ่าไก่พี่น้อง บ่ายมาฆ่าเป็ดพี่น้อง ค่ำมา ฆ่าของพี่น้อง <laughs> จบ จบเรื่องเฮ็ดเลือดแปลง แซ่บๆดีกว่า บาดนี้ ขอบอกอีกคือกันพี่น้อง <laughs> เว้าพื้นเขาเจ้าบัดนี้ ช่วงอาทิตย์ที่แล้วนะพี่น้องเนาะ <coughs> เกิดดราม่านะครับ ช่องหนึ่ง สถานีโทรทัศน์ช่องหนึ่งครับ ช่องเวิร์กหยังก็บ่ฮู้ล่ะ Work from Home นี่มั้ง เพิ่งได้ตัดเอาคลิปช่องหนึ่งเนาะ ช่องดังๆนี่ล่ะ คลิปลาวกินกะปูน่ะพี่น้อง เพิ่นก็บอกว่าอาหารสุดโหดเพิ่นว่า ผมก็เลยว่ามันสิโหดหม่องใด คนที่อยู่ในเมืองเพิ่นอาจสิบ่ พื้นฐานเพิ่นอาจสิบ่ได้อยู่ในไร่ในนาคือหมู่เฮานะครับ พวกหมู่เฮานี่เกิดมาก็ อยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาก็ เห็นพ่อแม่กินมาแต่น้อย พวกกะปูดิบพวกปลาดิบ ประเภทของกินเนี่ย ผมว่าอย่าไปว่ากันหรอกครับ เนาะพี่น้อง วัฒนธรรมการกินของแต่ละจังหวัดมันก็บ่คือกันพี่น้องนะ ทั้งกินทั้งจ่มนั่นนี่ <laughs> ทั้งกินทั้งเว้า การกินของแต่ละจังหวัดก็บ่คือกัน ภาคอีสานก็กิน ปลาแดกกินปลาร้า สมัยตะกี้คนภาคกลางมันก็ขี้เดียดนะครับปลาแดกปลาร้า แต่คุมื้อกินนำกันได้เบิด ภาคใต้จังซี้เพิ่นกินน้ำหมูดูนะครับ แต่เฮากินนำบ่ได้ ภาคเหนือจังซี้ มันก็เฮ็ดอิหยัง จีนเน่านะพี่น้องจีนเน่าเพิ่นเอิ้นจีนเน่า จีนเน่ามันก็คือเอาเนื้อหมูหรือว่าเนื้อวัว ไปห่อใส่กับ ห่อใส่กับเฟืองกับฟางเฮานี่ครับ ห่อใส่แล้วก็ไปห้อยไว้ตรงต้นไม้ ประมาณ 4-5 มื้อครับจั่งเอาลงมากินมัน เนื้อมันก็สิคล้ายๆกับ เนื้อเขาเจ้า เป็นพวกเนื้อโคขุนนะครับ ก็อย่าไปว่ากันครับการกิน ของคนแต่ละจังหวัดก็บ่คือกันล่ะครับ พื้นเพการเกิดมาของแต่ละคนมันบ่ซ้ำกันพี่น้อง อย่าไปว่ากันเนาะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดครับว่าแต่บ่เดือดร้อนคนอื่น พวกโลกสวยไปไกลเตนคือจอนนี่แล้วว่า <laughs> พี่น้อง กินดีกว่าพี่น้อง เดี๋ยว เป็นเจลเป็นเจลลี่เลยครับ แซ่บของแท้เลยพี่น้อง ไม่มีข้าวเลยครับ มีอย่างเดียวครับข้าวเดียวเบิด <coughs> คือกินกระปูนเห็นบ่าวบอยแล้วมาแก่คลิปมันนะ ขออนุญาตเอ่ยนามนะครับบ่าวบอยซอยทีเนาะ สงสัยเขาสิไปคอมเมนต์แล้วครับ แล้วก็เลยมาแกะเอากระปูมาใส่ เอามานองน้ำแข็งซะก่อน แล้วก็เอาไปนึ่ง <laughs> ไปนึ่งแล้วก็ไปทอดครับพี่น้อง ไปทอดแล้วก็เอาไป ต้ม ผมมึงเลยก็โอ้ย เอาไปต้มแล้วจะเอาไปก้อยไปนะ เอาไปต้มแล้วเอาไปย่าง <laughs> นี่แล้วว่า ทุกแถวว่าวันแล้วว่า สุกจนบ่เหลือคราบกระปู เอา ขอตัวขอไปนะครับมื้อนี้ทั้งกินทั้งเว้านะพี่น้องฮะ ก็บอกสู่กันฟังครับ แซ่บพี่น้องร้านเนี่ย อันซื้อร้านนี้ก่อน ร้านยายตรีรสเด็ดนะพี่น้องเนาะ สี่แยกไฟแดงดอนม่วงครับ ตรงเข้าไปจาก ห้องสิมุ่งหน้าเข้าไปในเมืองนคร ก็เจอไฟแดงอยู่บนดอนม่วงเลื่อนน้องหยาดไป อยู่ซ้ายมือครับ บ้านเราหลังง่ายตึก3ชั้นอยู่ แซ่บครับบ่ข้าวเลย เกี่ยงตับเลยพี่น้องเอ้ย ของมักครับ ผมกินประจำนะครับร้านนี้ อันนี้ก็เหมือนประตูแก้วครับ สุดท้ายท้ายสุดครับ <coughs> เบิดเลยครับตายว่าไง อันนี้บัวหิมะครับ กรอบดีพี่น้อง เข้ากันดีครับ กินข้าวแล้วก็มากินเนี่ย แซ่บแห้งพี่น้อง ตายบ่ยำปลาเจ้าของคนน่ะ เอ้ยคนน่ะ แซ่บแห้งหลาย ดูนะพี่น้อง เอา ขอบคุณสำหรับการติดตามนะพี่น้องเด้อ จังไดก็ ฝากพี่น้องไว้ สำหรับ เลือดแปลงนะครับ ชื่อร้านมันก็ยายราตรี อ่านอีกก่อน จื่อบ่ได้ ร้านยายราตรีรสเด็ด บ้านดอนโมง สี่แยกบ้านดอนโมงนะครับ เบอร์โทร 042193077 นะครับ ก็ฝากพี่น้องไป ผู้ใดอยาก กินของแซ่บๆ ก็ลองไปเบิ่ง แวะเข้าไปหาเบิ่งนะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องบ่าวลาพาแซ่บนะครับ แล้วก็ฝากเพจบ่าวลาพากินพาแซ่บและฟาร์มหนูพุกนะครับพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ